สวัสดีทักทายเด้อจ้าหลังจากที่แอนหยุดยาวมาหลายมื้อบ่มีเวลาเฮ็ดแนวกินเลยมื้อนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วค่ะเมนูบ้านๆมื้อนี้ขอนำเสนอเมนูก้อยเห็ดขมจ้าวัตถุดิบก็บ่หลายค่ะมีเห็ดขมที่ต้มแล้วพริกข้าวคั่วบักนาวแล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็มีเติมน้ำปลาร้านำเด้อค่ะมาลงมือทำกันเลยค่ะอันดับแรกแอนใส่พริกข้าวคั่วลงไปค่ะตามด้วยบักนาวมื้อนี้บักนาวแอนใส่ไปหน่วยนึงเลยค่ะเพราะว่าแอนมักกินเปรี้ยวเนาะถ้าบ่มักกินเปรี้ยวก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะปรุงแบบนัวๆแทนจ้าหลังจากนั้นแอนก็สิใส่น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีเต็มๆเลยค่ะถ้าผู้ใดบ่กินน้ำปลาร้าก็เปลี่ยนเป็นน้ำปลาได้ค่ะแล้วเฮาก็สิคนเห็ดกับเครื่องปรุงให้มันเข้ากันค่ะหอมข้าวคั่วมากๆเลยค่ะตอนนี้พอเครื่องปรุงกับเห็ดเข้ากันแล้วเนาะค่ะเฮาสิใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะคนทุกอย่างเข้ากันอีกรอบนึงค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก้อยเห็ดขมสูตรง่ายๆของแอนตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะเช่นเคยได้จ้าถ้าผู้ใดมักเมนูบ้านๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้แอนได้จ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปต่อไปจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เม ค่ะ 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 ฝาก